สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนี่แหละค่ะ ในตอนนี้มาแล้วนะคะสำหรับแฟนฟิกค่ะก็จัดให้นะคะ ตอนจบที่มีความสุขของธารธารารักนิรันดร์นะคะ จุดนี้มันมาได้อย่างไรนะคะ ก็ต้องเกริ่นกันนิดนึงนะคะว่าในนวนิยายต้นฉบับนั้นนะคะ หวานก็แบบ spoil เพื่อนๆไปหลายๆคลิปแล้วเพื่อให้เพื่อนๆนั้นได้ทำใจเอาไว้ก่อนนะคะ ว่าพระเอกเว่ยเจ้าของพวกเรานั้นในนิยายต้นฉบับเขานั้นกอดกันนะคะ ตายไปกับทางด้านองค์จักรพรรดิเชียเชอร์เนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็มีเหล่าบรรดาแฟนๆของคุณเหรินเจียหลุนนะคะ ก็ได้แต่งนิยายขึ้นมานะคะ ต่อมาจากเรื่องธารธารารักนิรันดร์นะคะ เป็นอีกแบบเหมือนกับว่าให้รอดได้อย่างไรนะคะ มีทางรอดได้อย่างไรก็คือให้เกิดปาฏิหาริย์กับเว่ยเจ้าได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแฟนฟิกนะคะของเหล่าบรรดา netizen จีนที่น่าสนใจนั้นเขาเล่าเรื่องราวแต่งต่อมาว่าอย่างไรนะคะ ก็คือในท้ายที่สุดแล้วนะคะ เจียงฉือนั้นจะให้กำเนิดนะคะ ลูกก็คือเสี่ยวเยานั่นเองค่ะ แล้วก็เว่ยเจ้านั้นก็กลับมาจากการฟื้นคืนชีพคือฟื้นตัวนะคะ จากอาการบาดเจ็บสาหัส ซึ่งเขานั้นหายไป 4 ปีค่ะเพื่อนๆ แล้วหลังจากนั้นก็คือไปอาศัยอยู่ด้วยกันนะคะ อย่างสันโดษที่เยี่ยลั่วด้วยกันนะคะ ก็ในจุดนี้นะคะ ก่อนที่จะถึงจุดที่พระเอกของพวกเรานั้น <laughs> ฟื้นแบบว่ารักษาอาการบาดเจ็บขึ้นมาได้นะคะ ก็คือเจียงฉือนะคะ คิดถึงพระเอกอยู่เสมอ แล้วก็รู้อยู่เสมอว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ในหัวใจของเว่ยเจ้านั่นก็คือเยี่ยลั่ว แล้วก็ประชาชนของเยี่ยลั่วค่ะดังนั้นนะคะ ตัวของนางเอกของพวกเราเนี่ยก็เลยเหมือนกับว่าไม่ได้ขัดแย้งอะไรนะคะ กับทางด้านของเว่ยเจ้า ก็ปล่อยให้เขานั้นตัดสินใจด้วยตัวของเขาเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ตัวของเจียงฉือเองเนี่ยในส่วนของนวนิยายต้นฉบับที่แท้จริงคือนางไม่เคยคิดนะคะว่าเว่ยเจ้านั้นถึงกับขั้นต้องเสียสละตัวเองคือทิ้งชีวิตของตัวเองไปเพื่อเหตุนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวของเจียงฉือเนี่ยเข้าใจแค่ว่าเว่ยเจ้านั้นจะทำทุกสิ่งอย่างอื่นๆน่ะเรื่องอื่นๆเพื่อที่จะให้เย่ลั่วนั้นได้ปลดแอกมาเป็นอิสระค่ะแน่นอนว่านะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นสวยงามในตอนแรกๆเลยค่ะ แต่ว่าทุกครั้งที่เจียงฉือหลับตานะคะ นางก็จะคิดถึงช่วงเวลาสงบสุขนะคะ ครั้งสุดท้ายที่พวกนางกับเว่ยเจ้าได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ เวลาหวานๆของพวกเขาก็คือในช่วงที่อยู่ที่เย่ลั่วนั่นเองนะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็ทำให้หัวใจของนางเอกนั้นนะคะ มีการเต้นด้วยแบบหัวใจของความรักนะคะ แล้วก็เป็นความรักที่นางแล้วก็ทางด้านของเว่ยเจ้าก็จะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิตเลยนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามในช่วงเวลาความสุขนั้นมันก็สั้นมากเลยนะคะ ซึ่ง ตัวของเว่ยเจ้าในตอนนั้นยังไม่ได้สามารถจะปลดแอกเยี่ยลั่วได้อย่าง 100% เพราะฉะนั้นก็ต้องกลับมาสู่ที่จุดเดิมก็คือต้องดำเนินไปให้ถึงผลลัพธ์ที่ต้องการให้ได้ค่ะหลังจากนั้นนะคะทางด้านเจียงฉือแล้วก็เว่ยเจ้านะคะถูกแยกจากกันนะคะหลังจากที่เว่ยเจ้าตัดสินใจที่จะจบนะคะเรื่องราวต่างๆเพราะว่าเขาได้มีดีลกับทางด้านเพ่ยเหยียนเอาไว้แล้วนะคะว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะจัดการไอ้จักรพรรดิเชียเชอให้แล้วก็เดี๋ยวเพ่ยเหยียนนั้นได้ขึ้นมีอำนาจสูงสุดได้เป็นจักรพรรดิหรืออะไรก็ตามนะคะก็ขอให้รักษาสัญญาเรื่องที่จะ ปล่อยให้ชาวเยี่ยรั่วเผ่าพันธุ์นี้ได้เป็นอิสระนั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยหลังจากที่เว่ยเจ้าเสียชีวิตไปเนาะห่างกันไปกับเจียงฉือเป็นเวลา4ปีนะคะณจุดนี้ก็เป็นอันว่านะคะทางด้านเว่ยเจ้านั้นมีทางลับค่ะ <laughs> ไอ้ทางลับที่ทำให้รอดชีวิตออกมาได้นะคะเพราะว่าไอ้ไฟไหม้นี้มันเป็นไฟไหม้ที่แบบในตำหนักในวังใหญ่ๆเลยนะคะมันไหม้ไปหมดเลยค่ะแต่ว่าพระเอกของพวกเราด้วย ความอัศจรรย์นะคะแฟนฟิก เพื่อนๆกลายเป็นว่านะคะมีทางลับซึ่งสร้างอยู่ในนั้นแล้วเป็นทางลับที่มีเพียงแค่เว่ยเจ้ากับเพ่ยเหยียนเท่านั้นที่รู้นั่นเองนะคะก็ในตอนที่แบบว่าโดนเผาไหม้ไปเนี่ยก็คือไม่มีซากอะไรของทางเว่ยเจ้าเลยนะคะก็หาไม่เจอเพราะว่าทุกอย่างมันดำเป็นตอตะโกหมดเลยนะคะในฉากที่จะต้องถึงข่าวที่เว่ยเจ้านั้นจะต้องไฟไหม้ไปกับจักรพรรดิเนี่ยค่ะทางด้านเว่ยเจ้ากับเพ่ยเหยียนเองนะคะก็ได้วางแผนเอาไว้ดีแล้วเนาะว่าจะต้องจัดการอย่างไรบ้างส่วนเว่ยเจ้าเองนั้นเขาก็แบบว่าหาหลักฐานอะไรต่างๆเอาไว้เพื่อที่จะเคลียร์คัดให้กับเพ่ยเหยียนด้วยนะคะว่าเพ่ยเหยียนนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่ทำให้เขาตายอะไรประมาณนี้เพราะว่าทั้งคู่นั้นมีดีลอยู่ด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องให้บรรลุความปรารถนาของกันและกันนั่นเองค่ะแต่ทีนี้นะคะสิ่งที่มีมาแทรกในระหว่างที่มันใกล้ๆจะไปถึงตอนจบเนี่ยก็คือว่าตัวของหลงเอี้ยเตี้ยนะคะก่อนที่นางจะตายเนี่ยนางก็ได้ทำเรื่องราวดีๆไว้ให้ลูกชายค่ะคือเข้าไปแทรกแซงนะคะกับแผนที่เป็นการร่วมมือกันของเว่ยเจ้าแล้วก็เพ่ยเหยียนนะคะก็ทำให้ทางด้านของตัวเพ่ยเหยียนนั้นนะคะเกือบที่จะแบบทำให้เว่ยเจ้าแบบอยู่ในภาวะลำบากอะไรแบบนี้นะคะแต่ก็โชคดีที่ทุกอย่างแก้ไขได้แล้วก็หลงอี้เตี้ยนั้นนะคะท่านแม่ของเพ่ยเหยียนก็ตายไปอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> ทีนี้ค่ะสิ่งที่ถามว่ามีการปรากฏข้อมูลไหมว่ามีการปฏิเสธเรื่องการที่เพ่ยเหยียนเป็นบุตรนอกสมรสขององค์จักรพรรดิเชียเชอร์นะคะมีนะคะช่วงปลายนวนิยายต้นฉบับนั้นก็คือทางด้านของผู้ที่เป็นหลงอี้เตี้ยเนี่ยแหละค่ะก่อนที่นางจะตายนางก็บอกความจริงทั้งหมดนะคะว่าการที่แบบเพ่ยเหยียนนั้นเป็น บุตรชายนอกสมรสของจักรพรรดิเชียเชอร์นั้นเป็นเรื่องเท็จทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งจุดนี้เนี่ยเชียเชอร์เองก็ไม่ทราบความไม่ทราบข้อเท็จจริงอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็เป็นอันว่าเขานั้นก็ไม่ได้คิดที่จะฆ่าเพยเหยียนมีแต่หลังจากที่เขาได้เหมือนกับว่าไม่แน่ใจว่าเพยเหยียนเป็นลูกของเขาหรือเปล่านะคะ เพียงแต่ว่าเขานั้นต้องการที่จะกดตระกูลเผยเอาไว้เท่านั้นเองนะคะสำหรับตัวของจักรพรรดินะคะ ซึ่งก็จะแตกต่างจากทัศนคติของเขาซึ่งมีกับเพยเหยียนก่อนที่จะได้คุยกับหลงอีเตี้ยว่าคนเนี้ยอาจจะเป็นลูกแบบเป็นลูกชายนอกเป็นลูกชายของเขาบอกอย่างเงี้ยนะคะแล้วทีนี้หลายท่านก็อาจจะอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเพลิงไหม้มันถึงไหม้ได้นะคะ คือด้วยความที่จักรพรรดิเชียเชอร์มันเป็นคนที่ขี้ระแวงสุดๆ แล้วก็ ถ้าแบบไม่ใช่ลูกชายไม่ใช่ตระกูลเชี่ยของตัวเองเนี่ยได้ขึ้นครองราชย์นะคะ คนอื่นจะต้องตายหมดค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแล้วตัวเองนะคะก็สั่งทหารเนี่ยแบบให้ฝังระเบิดไว้รอบแล้วอะคือรอบในตำหนักใหญ่นี้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ มีแต่ระเบิดเต็มไปหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คือจุดประสงค์ของเชียเชอร์ก็คือต้องการที่จะทำให้ทุกคนที่จะมาโค่นล้มบัลลังก์ของเขาเนี่ยต้องตายแบบไม่มีที่ฝังศพค่ะเหมือนไหมเห็นถึงความโหดร้ายของมันไหม แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เป็นตัวของเชียเชอร์นั่นเองที่แบบต้องตายแบบไม่มีอะไรเหลือไว้ให้ฝังศพอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้แม้ว่าเว่ยเจ้ากับเพ่ยเหยียนนั้นจะมีศิลปะการต่อสู้ที่สูงส่งนะคะ แต่ว่าพวกเขาก็ไม่สามารถจะเอาชนะไอ้ระเบิดได้นะคะ ทีนี้ทางด้านของช่วงใกล้ๆวินาทีสุดท้ายเนี่ยทางด้านเว่ยเจ้าเองนะคะ ก็ได้ทวนข้อตกลงกับเพ่ยเหยียนทุกอย่างนะคะ ที่เกี่ยวกับทางด้านเยี่ยลั่วอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขอให้เพ่ยเหยียนทำตามแผนของเขานะคะ ก็หลีกเลี่ยง การยังไงดีหลีกเลี่ยงไม่ให้ตายกันหมดเอาง่ายๆค่ะ เพราะว่าตัวของเว่ยเจ้านั้นจะต้องเป็นผู้ที่พาแบบดึงนะคะ เข้าจักรพรรดินั้นเข้าไปอยู่ในนั้นด้วย คือจักรพรรดิเองนะคะเขาก็คือถ้าเขาจะตายเขาขอตายบนไอ้บัลลังก์มังกรด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็ไม่ไปไหนแต่ว่าทุกคนก็จะต้องตายด้วยอะไรประมาณนี้นะคะพระเอกของพวกเราก็มีหน้าที่ในการที่จะไปถ่วงเวลานะคะ เพื่อที่จะให้คนอื่นๆนั้นรอดไปได้นะคะ โดยเฉพาะเพยเหยียนของพวกเรานั่นเอง ทุกคนเป็นของพวกเราหมดเลยนะคะ <laughs> ในนิยายคือพวกเขาอยู่ทีมเดียวกันค่ะเพื่อนๆ แล้วทีนี้นะคะก็อย่างที่หวานบอกไปว่ามันก็มีประโยคคำพูดคลาสสิกขององค์จักรพรรดิเนาะที่เขาก็พูดกับเว่ยเจ้าอะไรประมาณนี้นะคะ ที่บอกว่าถ้าเจ้าไปกับข้านะข้าอภัยให้หมดอะไรประมาณนี้คือไม่ถือโทษโกรธอะไรอีกเลยนะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็ไม่รู้ว่าในละครจะถ่ายทอดออกมาอย่างไร เพราะว่าในนิยายนั้นก็คือเชียเชอร์นั้นแบบรักเว่ยเจ้าแบบลุ่มหลงอ่ะแบบว่าแต่ก่อนเป็นโสเภณีเด็กชายนะคะ ให้กับทางด้านของจักรพรรดิเชียเชอร์ไงมันก็มีความแบบยังไงเขาเรียกว่า10ปีอ่ะระยะเวลา10ปีที่ปฏิบัติกันอยู่เนาะมันก็เป็นความโปรดปรานอะไรของเขาอย่างเงี้ยเขาก็แบบดีใจ มากๆที่จะมีเว่ยเจ้าไปกับเขานะคะส่วนในเวอร์ชันละครนั้นนะคะกับอีแค่ที่ว่าเป็นน้องชายของพระสนมที่ตัวของเชียเชอร์รักมากๆแล้วจะมาแบบอภัยให้ประมาณว่าไปกับข้าเถอะแล้วข้าอภัยให้เหตุผลมันก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเดี๋ยวเราต้องมาดูว่าในบทละครจะเป็นอย่างไรแต่ว่าในแฟนฟิกณจุดนี้นะคะเขาบอกว่าหลังจากที่มันมีระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มแล้วนะคะไฟไหม้พงพงพงแล้วเนี่ยก็คือในอีก4ปีถัดมานะคะทางด้านของเว่ยเจ้านั้นปรากฏตัวขึ้นมาค่ะเพื่อนๆเขานั้นก็แบบหลังจากที่รักษาบาดแผลไอ้ที่มันบาดเจ็บสาหัสนะคะเป็นเวลาถึง4ปีแล้วเขาก็เดินทางไปที่เยี่ยลั่วนะคะเพราะว่าเจียงฉือนั้นก็ไปคลอดลูกแล้วก็เลี้ยงลูกอยู่ที่เยี่ยลั่วนั่นเองค่ะแล้วก็ได้พบกันแล้วหลังจากนั้นนะคะก็คือเหมือนได้รับปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะก็โชคดีที่คู่รักนะคะที่รักกันได้เจอกันในที่สุดค่ะก็เว่ยเจ้านั้นไม่ได้ตายในกองไฟนะคะเพราะว่าบังเอิญว่าตกลงไปในเส้นทางลับที่จริงๆแล้วทางด้านเชียเชอร์นั้นเป็นผู้ที่เตรียมไว้ให้กับตัวของตัวเองให้หนีไปแต่ว่า ตัวของเชียเชอร์นั้นหลบไม่พ้นแรงระเบิดไม่พ้นไฟอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> ก็ทำให้เว่ยเจ้านั้นนะคะได้แบบว่ากลับมาใช้ชีวิตนะคะกับทางด้านเจียงฉือแล้วก็ลูกของเขาด้วยนะคะโอ้ยตายแล้วตายแล้วตบมือค่ะ เอาล่ะถ้าเป็นอย่างนี้มันก็ได้อยู่เนาะจริงไหมแต่ว่าทีนี้ มันจะเป็นระเบิดเหรอถ้าอย่างนั้น <laughs> ถ้ามันเป็นระเบิดแล้วไฟลุกพูดเลยนะคะเหมือนในนิยายมันก็คงจะเกินไปเอาเป็นว่าเอาแค่ไฟดีไหมเพราะถ้าไฟอาจจะมีหนทางรอดเนาะแต่ถ้าเป็นระเบิดแบบในนิยายด้วยนี่มันจะรอดได้ยังไงวะนะคะแต่ว่ามันก็เป็นแฟนฟิกที่เปิดโลกของพวกเราอีกนะคะอาจไม่แน่ก็ได้ละครอาจจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะก็เรื่องนี้ถ่ายทำเสร็จไปได้พักหนึ่งแล้วเนาะก็คงไม่มีกองไหนเหมือนกองของคุณอี้เจิ้งอ่ะของป้าอี้เจิ้งนะคะคือป้าอี้เจิ้งนี่มรสุมชีวิตโหได้รับความนิยมโคตรๆนะคะแล้วคนก็แบบโอ้ยแต่ละนิยายมันจบ happy นี่ว่านิยายมันจบ happy นะคะแต่ว่าป้าอี้เจิ้งแกถ่ายในเวอร์ชันละครเนี่ยแกให้พระเอกไปออกรบแล้วโดนแทงตายเลือดกระหน่ำเลยนะคะเลือดฉ่ำๆ <laughs> ต้องเรียกนักแสดงนะคะมาถ่ายทำกันอย่างรวดเร็วเลยนะคะมาถ่ายตอนพิเศษว่ามีลูกมีโน่นมีนี่นะคะจะได้รู้ว่าพระเอกไม่ได้ตายในสนามรบนะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆที่ติดตามอยู่ในเพจจีนทั้งหลายเนี่ยจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามันมีวิดีโอเนาะในส่วนที่พระเอกของพวกเรานั้นโอ้โหค่ะไอแบบโดนแทงด้วยหอกนะคะไม่ใช่อันเดียวอ่ะ 4-5 อันนะคะแล้วก็ตัวเองก็คือแบบเลือดกบปากกระฉูดออกมาอะไรประมาณนี้นะคะหลังจากที่คนสนิท2คนนั้นตายไปแล้วคงมีแค่เรื่องเดียว <laughs> เรื่องนี้เท่านั้นที่รีบถ่ายตอนจบเพราะว่าไหวตัวทันให้เป็นแบบตอนจบดีๆเหมือนในนิยายนะคะส่วนสำหรับเรื่องไอ้เนี่ยเรื่องธารธารารักนิรันดร์เนี่ยพวกเราก็รุ้นกันว่าไม่ต้องจบเหมือนในนิยายก็ได้พวกเราไม่แคร์ค่ะพวกเราไม่แยแส <laughs> จบแบบดีๆก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีคำถามเยอะมากว่าคุณเหรินเจียหลุนเมื่อไหร่จะเลือกบทที่แบบตัวเองไม่ตายบ้าง ไม่ตุยบ้างนะคะ ในจีน costume โบราณอะไรแบบนี้ทุกคนดูแล้วก็รู้สึกจิตใจหดหู่นะคะไม่อยากให้พระเอกของพวกเราเสียชีวิตเลยนะคะ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าตัวละครอื่นๆเขาไม่ตายกันในส่วนของนวนิยายต้นฉบับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระรองเจียงฉือหรือว่าพระรองสองอะไรเงี้ยไม่มีใครตายนะเพราะฉะนั้นให้พระเอกตายก็ใจร้ายเกินไปเนาะแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็รอลุ้นกันนะคะ ก็รอลุ้นด้วยกันไปเรื่อยๆค่ะ มีความสุขกันมากๆนะคะ หวานลาไปก่อนเนาะเพื่อนๆชอบแฟนฟิกแบบนี้ไหมเอ่ยนะคะ เดี๋ยวถ้าหวานไปเจออะไรเข้าท่าอีกเดี๋ยวหวานเอามาเล่าให้ฟังนะคะ แต่ไอ้แก๊กที่แบบว่ามีทางลับอยู่ก็น่าจะใช้ได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าในละครจะต้องไม่มีระเบิดนะ ถ้ามีทางลับ ถ้ามันมีระเบิดมันก็ตุ้มตุ้มตุ้มมันก็ทุกอย่างก็เป็นอุโมงค์ทางลับอะไรมันก็โดนกลบหมดป้ามันโดนระเบิดนะคะ <laughs> เอาแค่ไฟอย่างเดียวก็น่าจะโอเคอยู่นะคะ หวานลาไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ